มาอยู่กับ Channel pp ศูนย์เจ็ดกันอีกแล้วนี่ครับผมจะมา เล่นเกมนี้ครับผม เอ่อ PES สองพันสิบสอง นะครับ ในมอสองพันสิบเจ็ด นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะรอให้มันเข้าเกมสักคนนะฮะ ครับทีมชาติไทยก็ นะครับเราจะมาเล่นผลเล่นเล่นทีมชาติไทยไปได้กับบาร์เซโลนานะครับผม เราจะรอให้มันเข้าสักครู่หนึ่งนะ มันเข้าก็นานพอสมควรนะ นี่ก็เลือกทีมกันไปแล้วนะครับ เลือกตัวคัดเลือกลงทีมไปแล้วนะครับ เราจะรอสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับ มาแล้วนะครับผม
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin.
ทีม บาร์เซโลนา นะครับ เจอกับทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยกลับมาแก้แค้นบาร์เซโลนาอีกรอบหนึ่งว่าปีที่แล้วโดนไปเจ็ดต่อหนึ่งนะ นี่ครับ ฝั่งทีมไทยครับ นี่ก็เป็นฝั่งทีมบาร์เซโลนานะครับ นี่นะครับ มีเนย์มาร์เมสซี่ครับกองหน้าสุด บาร์เซโลนาเขียบอลก่อนครับ ซอเรสส่งให้เนย์มาร์ครับ จังหวะนี้ ทีมชาติไทยยังแย่งไม่ได้สักคน ครับทีมชาติไทยได้บอล เบอร์สิบหกครับ อ้าว เบอร์แปดทำฟาวครับผม เตือนใบเหลืองตักเตือนไปก่อนนะครับ โอ้โหดูหน้าตาพี่แก่ด้วย ส่งขึ้นไปครับ จังหวะนี้ ทีมชาติไทยครับ ทีมชาติไทยทำประตูแล้วครับผม จังหวะนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เบอร์สิบหกนะครับผมดูครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจังหวะนี้ นี่เลี้ยงหลบเลี้ยงหลบกรรมการครับเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงไปอย่างสวยงามไป ลูกหนึ่งนะครับผม เก็บไทยทำประตูไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะ เบอร์ห้าครับ เบอร์ เบอร์เอ่อซอเลส ซอเลสส่งให้ทีมเราเฉยเลยนะครับ ธีราทร อ่าไม่ใช่ เบอร์ห้าพิมพ์ฝั่งบาร์เซโลนาส่งให้เบอร์สิบเมสซี่ อะไรได้บอลครับ เบอร์ยี่สิบนะ ส่งขึ้นหน้าไปก่อน เบอร์แปดครับ เบอร์สิบหกแล้วครับผม จังหวะนี้สองประตูติดหรือเปล่าครับ อุ้ย โอ้โห เข้าประตูมาแล้วครับผม แล้วเราจะไปดูภาพช้าอีกทีหนึ่งนะครับผม เบอร์สิบหกครับ จังหวะนี้เลี้ยงหลบเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเหมือนว่ากำเหมือนว่าฝ่ายของเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนทำเข้านะผมมาดูนะ ยิงปุ๊บใช่ไหมครับ ยิงปุ๊บอ๋อเขาปัดเข้าเอง ทำไมนี้ปุ๊บ น่าจะปัดเข้าเองแหละ อ๋อ ปัดเข้าเองมั้ง โอเคครับ ผ่านมาสิบหกนาที จัดไทยนำสองประตูนะครับผม เบอร์แปดครับ จังหวะนี้เบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบหก นี้เบอร์สิบหกโดนลุมสองครับ ธีรศิลป์ครับ จังหวะนี้ ธีรศิลป์โดนแย่งไปแล้วครับ เบอร์ยี่สิบ อันนี้เบอร์สิบหกหรือเปล่า ถ้าเบอร์สิบหก ส่งให้ธีรศิลป์ครับ ธีรศิลป์แดงดา อ้าว ยิงก็ติดเบอร์เบอร์สามนะครับผมฝั่งเขานะ ขอออกข้างสนามไปนะครับผมเมื่อกี้เบอร์สิบสองครับยิงออกข้างสนามไปแล้วนะครับผม เบอร์ยี่สิบส่งให้เบอร์สิบหกครับ เบอร์สิบหกนี่เล่นดีมากนะครับผม ว่าเทมเราอาจจะอ่านเกมไม่ดีหน่อยแล้วนะ ส่งให้เบอร์ยี่สิบครับ เบอร์ยี่สิบส่งให้เบอร์แปด เบอร์แปดส่งให้ฝั่งเขาเฉยเลยนะ เกียเป็นการส่งผิดนะครับผมครับ โอเคครับ ตอนนี้เบอร์ เบอร์แปดครับ ได้แย่งบอลมาได้แล้ว แล้วก็กำลังวิ่ง เบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบหกครับ จังหวะนี้เบอร์สิบหก วิ่งเข้าใส่เบอร์สิบแปด ของฝั่งเขา เจียสิงห์ได้บอลครับ จังหวะนี้ครับ ยังไง ยิงเข้าไปแล้วครับ โอ้โห เขาสกัดบอลได้นะครับ ต่อของ เบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบหกครับ จังหวะนี้ เบอร์เบอร์สิบแปดฝั่งเขาก็แย่งเราได้เหมือนกันนะ ยี่สิบครับยี่สิบส่งให้เบอร์แปดเบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบ หกครับแต่สิบหกไม่เห็นนะฮะเลยออกข้างสนามไปนะแล้วฝั่งเขาก็ได้บอลนะเขาก็อะไรก็ไม่รู้ ปากมัวเลย เบอร์สองครับเบอร์สองส่งให้ธีรสิงห์ จังหวะนี้ครับ อุ้ยไม่เข้านะครับผม แต่ว่าฝั่งบาร์เซโลนาไม่ได้บุกเรามาเลยนะ ซิโก้ ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบสอง โดนใบแดงครับเบอร์สี่ ฝั่งเขาโดนใบแดงแล้วเบอร์สี่นะครับเพราะว่าอาการจะหนักเลยนะ ฟรีคิกครับผม โอ้โหเบอร์สี่ธีรศิลป์ท้ายธีรศิลป์ก็ทำประตูได้แล้วนะครับผม สามประตูต่อศูนย์นะครับเบอร์ภาคช้าอีกครับเบอร์ยี่สิบสอง โดนเบอร์สี่สกัดไปนะครับสกัดบอลแล้วนี้เราได้จุดโทษฟรีแล้วไม่จุดโทษหรอกคือไม่รู้ถึงไม่ได้นะกำแพงด้วย ไม่จุดโทษ เบอร์เก้า เนย์มาร์ครับเนย์มาร์ เนย์มาร์โดนแย่งบอลอ่ะโดนฟาวล์ นับเบอร์สิบ ฟรีคิกครับผม เนย์มาร์ได้ฟรีคิกครับ จังหวะนี้ ส่งขึ้นหน้าไปก่อนนะ เบอร์แปด ส่งให้ เบอร์สิบหกครับ เบอร์ห้าได้บอลนะครับฝั่งเขา ส่งให้เนย์มาร์ เบอร์ยี่สิบสองฝั่งเขา นี่ว่าบาซ่าได้บุกบอลเข้ามาแล้ว แต่ทีมเราก็สกัดได้อยู่ดีนะครับผม ในครึ่งหลังนี้น่าจะเปลี่ยนตัวนิดๆหน่อยๆนะ เมื่อกี้เนย์มาร์เกือบตำเข้าได้แล้วนะเบอร์ห้า โอ้โหโมสีฮะเราคนไทยก็ทำออกอยู่ดีนะครับ บอกเลยว่าประตูโกลอนดึบมาก อีกที ครับ โอ้ส่งขึ้นไกลครับจังหวะนี้ อ่า เวลาแข่งนะครับ ในจังหวะนี้ได้หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วนะครับเหมือนเราต้องปรับตัวได้หน่อยนะ ทุกคนเข้าสู่สนามกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับเราจะมา สลับฝั่งสักนิดสักหน่อยนะ ประตูโกนะเดี๋ยวจะมาดูประตูโกสักหน่อย ในรอบนี้เราใช้โหมด สี่สามสาม นะครับผม นี่อยู่ไหนเอาไม่ใช่นี้ โอเคครับประตูกลมมีสองคนนะกวินนี่ตัวอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน นี่เบอร์ เห็นครับ จะมาเริ่มกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ฝั่งเราได้ประตู เคลียร์บอลครับจังหวะนี้ โอ้มาฝั่งมาว่าตอนนี้เขาเล่นฝั่งทีมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใน เอ้า จะได้ประตู ที่สี่แล้วนะครับผมตอนนี้ ส่งบอลไปแล้วครับยังไงครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห เสียจูเลยครับเมื่อกี้ เกือบได้แล้วนะครับผม ในจังหวะต่อไปครับชุบเลี้ยงหลบก็เลี้ยงหลบไม่ได้บริครับเบอร์เก้าธีรศิลป์ เบอร์แปดครับส่งให้เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบได้บอลเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้เบอร์ยี่สิบส่งมาครับส่งให้เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองส่งให้เบอร์สิบครับ เบอร์สิบยิงโอ้โหเฉียดนิดเดียวเองนะครับผม เอาอีกนิดเดียวเองนะครับ จะมาดูต่อเลยนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้ ขึ้นหน้าครับเบอร์สิบ อ้าว มันแย่งบอลไปได้นะครับจังหวะนี้เบอร์ สิบห้าส่งให้เบอร์สิบ เบอร์สิบได้บอลนะครับ นี่เบอร์อะไรเบอร์สิบสี่สิบหก จังหวะนี้ อุ้ย น่าเสียดายนะผม เบอร์สิบหกส่งบอลให้เบอร์สิบครับ โอ้ยอีกแล้วครับเบอร์สิบ โอ้โหยิงออกข้างสนามไปเลยนะครับจังหวะนี้ เหมือนว่าฝั่งเราเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม เอ้ยเบอร์สามแย่งบอลไปแล้วนะครับผม ไม่น่าเสียดายใจทีเดียวเลยส่งหลังครับ ล้ำหน้านะเปล่า ล้ำหน้านะครับล้ำหน้า เบอร์สิบส่งให้เบอร์สิบหกครับ จังหวะนี้เบอร์สิบหกถึงก็เข่าอ่อนเลยนะ โอ้โหเข่าอ่อนเบอร์แปดเข่าอ่อน เนมาครับจังหวะนี้ เรามาเลี้ยงหลบกันนะ เราเล่นดูเล่นครับเอาพี่แค่โอ้โหอะไรเนี่ย ฝั่งเขานี่มันจะไม่เล่นกับเรานะ เฮ้ย ไม่เข้าหรอกหนู นี่เบอร์อะไรเอ่ย ยี่สิบสามเหรอ พักก่อนเลยเฮ้ย หรือว่าเราต้องวิ่ง ไล่ต้อนเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจนมุม ยังไม่ได้หรอกหนู เราเลี้ยงหลบได้หมดครับ นี่เดียวๆเลยครับผม โอ้โหทำประตูเข้าไปแล้วเบอร์สิบสองครับเลี้ยงเดี่ยวมาไม่ส่งให้ใครเลยครับ นี่ครับเบอร์สิบสองเลี้ยงเดี่ยวมาไม่ส่งให้ใครแล้วก็ยิงไปอย่างสวยงามอีกแล้วนะครับผม ในลูกนี้นะครับ สิบห้า หกสิบวินาทีก่อนเจ็ดสิบเจ็ดนาทีนะครับ เจ็ดสิบวินาทีที่แล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้เบอร์สิบ ครับได้เล่นบอลมาแล้วจังหวะนี้ครับ เบอร์สิบหกส่งให้เบอร์สิบแต่ส่งไม่ทันนะครับผม เบอร์ยี่สิบส่งให้เบอร์ แปดครับเบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบแล้วยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหออกข้ามสนามอีกแล้วครับไปดูเป็นโลกเลยข้ามสนามมากนะผมเบอร์สิบอีก แล้วนะครับผมจังหวะนี้ ว่าต้องสลับตัวลงสักหน่อยแล้วนะ จะเหนื่อยมากแล้วเราก็เอาตัวนี้ลงมาแทนก่อน ธีรศิลป์น่าจะคนนี้นะ เต็มสามเหมือนเดิมครับ เรา ต้องเตะออกสักหนึ่งลูกนะ โหแรงเกินหนู ได้ส่งออกสองคนนะครับผม สลับตัวออกสองคนครับทีมชาติไทย โอ้เบอร์สิบเอ็ดถ้าเบอร์สิบเอ็ดเมื่อกี้ ไม่เข้าหรอกหนู ถ้าเราได้เอาไอ้นี่ต่อเลยเหรอ ช่างมัน เมสซี่ คุณเลี้ยงหลบได้นะผมแต่นี้มาไม่ยอมครับ โอ้โหไม่เข้าสักลูกนะผม เบอร์ห้ายิงนะครับไม่เข้าเลยสักลูกเดียว ที่จะแย่งละหนู ที่แย่งพี่ละน้องแต่ก็แย่งได้จริงๆเวอร์นะนี่มา สำหรับเมสซี่ครับยังไงจังหวะนี้ก็โดนออกอยู่ดีนะครับผม ประตูโกลนอนหนึบมาก ส่งขึ้นไกลครับจังหวะนี้เบอร์แปด อ้าว เราจิ้มครับน่าจะโดนใบเหลืองนะครับผม เขาได้จุดโทษ เราก็สกัดออกได้อยู่ดีนะครับ ก็สบายใจแล้วครับสี่ต่อศูนย์นะ เวลาการแข่งขันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บาร์เซโลนาแพ้ทีมชาติไทยไป อย่างน่าเสียดายนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นทีมอะไรก็มาอย่ามาลืมเชียร์ให้กำลังใจช่องผมด้วยนะครับนี่ก็บ๊ายบาย